อาหารฝรั่งวันนี้พี่น้องคะ ฮะ ขึ้นไปแอบหลับไปเรียกลงมา หมู เนื้อสเต็กชิ้นใหญ่นะคะ บรอกโคลีซอสครีม อันนี้สำเร็จซื้อเป็นกระปุกมา เออ ก็แค่อุ่นนะคะ มันต้มจ้า ฝรั่งเหนื่อยงานมากวันนี้ นึกว่าหายไปไหน แอบไปหลับนะ ขึ้นไปนอนบนที่นอน เพิ่งเรียกลงมา บรรยากาศยามแลง ป้าป้าหิวหิว ฝรั่งน้อยนั่งโต๊ะด้านโน้น นี่นะคะ Is het smaakt goed? ซอส zo moeten niet maken, ik kan zelf doen beter. ฮะ
Warm.
อามายาร้อนดิ <laughs> แซ่บบ่ Ja, โอเค Smakelijk papa ดูบรรยากาศนะคะ อาหารฝรั่ง กระปุกนึงก็พอดีเนาะ มันก็สบายคนทำนะคะ พูดถึงเขาจะมีซอสสำเร็จผักต้มเป็นกระปุกตู้แข็ง จะมองว่าซอสเนาะ เราทำเองก็จะเข้มข้นกว่าเติมไข่แดงนะคะ ลงไปด้วยอะไรเงี้ย เพิ่มเติม นี่สเต็กชิ้นใหญ่จ้าฝรั่ง แซ่บครับ Smakelijk papa ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ไม่ค่อยสบายปวดขา ปลุกขึ้นมากินข้าวหลับเพิ่งตื่น